สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน มากินยำกันดีกว่า ยำมาม่าแซ่บๆ กินดิ ยำมาม่าแซ่บๆ มาเลยจ้า บรรยากาศยามเย็นลมวอยๆ อืมอร่อย อืมอร่อย วันนี้มีแขกรับเชิญ มีแขกรับเชิญอยากกินด้วย อืมอร่อย มีแขกรับเชิญ อืมอร่อย ยำมาม่า ยำมาม่าแซ่บสะเดิด อืม อืม ข้าวอบหนด อืม มีคนที่สองอยากกินด้วย มาแซ่บๆนำกัน อืมเผ็ดดีจ้ะ อืม อร่อย อืมอร่อยอะ พอละ บ๊ายบาย เราเจอกันใหม่นะจ๊ะ